สวัสดีจ้า พบกับช่องยายโสในต่างแดนคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ยายโสสิพามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ยายโสสิพามาแกงเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า จ้า ตอนนี้ยายโสก็สิมาเก็บผักปังเนาะจ้ะ ผักปังที่ยายโสปลูกไว้ขอบหน้าต่างเนาะจ้ะ เพราะว่ามันปลูกข้างนอกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เฮาอยากกินเฮาก็ต้องปลูกไว้จั่งซี้ล่ะ ปลูกไว้ขอบหน้าต่างเนาะจ้ะ ไว้กระถางเนาะจ้ะ ข้างนอกเบิ่งนะจ้ะ หิมะ หน้าร้อนยังค่อยออกไปปลูกได้เนาะจ้ะ เก็บผักปังจ้ะ สมมุติว่าอยู่ข้างฮั้วบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ สมมุติเอาจ้ะ นี่แหละจ้ะ อยู่เมืองนอกเนาะ อยากกินหยังกะสมมุติเอาเนาะจ้ะ สมมุติเอาว่าอยู่ข้างฮั้วบ้านเฮาจ้ะ จ้า ตอนนี้เฮาก็เตรียมวัตถุดิบกันเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ที่สิแกงเห็ดเผิ้งหวานสวีเดนเนาะจ้ะ น้ำยานางยายโสก็ปั่นไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่แหละจ้ะ ผักที่สิใส่เนาะ เห็ดเผิ้งนี่ที่ยายโสไปเก็บไว้ปีกายนี่เนาะจ้ะเนาะ เห็ดเผิ้งหวานเนาะ ซุมดอกใหญ่ๆ น่ะจ้ะ ยายโสว่าสิกลับเมืองไทยเนาะ ว่าสิเอาไปต้อนพี่ต้อนน้อง บัดนี้ยายโสบ่ได้กลับเลยจ้ะ แต่ว่ายายโสก็เก็บไว้หลายจ้ะ ยายโสเก็บมาแล้วก็มาล้างใส่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะ ล้างแล้วก็ต้มก่อนดอก ใส่ช่องฟรีซไว้ ก็ยังหวานคือเก่าเด้อจ้ะ เวลาแกงก็หอมหวานเนาะจ้ะเนาะ บ่เสียรสเด้อจ้ะ เก็บไว้เป็นปี 2 ปีเนาะจ้ะ เก็บไว้ช่องฟรีซนะ จ้า เฮามาเบิ่งกันเลยจ้า จ้า ตอนนี้ยายโสก็เอาน้ำยานาง ยองน้ำยานางใส่หม้อ แล้วก็เอาเห็ดลงเรียบร้อยแล้วนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายโสสิมาตำเครื่องใส่เนาะจ้ะ นี่ยายโสสิตำหอมแดง ตะไคร้ พริก แล้วก็เกลือเนาะจ้ะเนาะ ใส่กันเนาะ จ้า ตอนนี้ก็ตำแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยายโสสิโขลกหยาบๆ เลยจ้ะ บ่ได้โขลกมุ่นเนาะจ้ะเนาะ มันสิเป็นตากินเวลาเราใส่แกงใส่หยังเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่หม้อเลยจ้ะ ตักใส่หม้อเลย เฮ็ดกินแบบบ้านๆ จั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ยายโสมักมักเลยจ้ะ กินจั่งซี้ล่ะจ้ะ ซุมื้อซุเว็นก็ได้ เว้าเรื่องพิซซ่า เว้าเรื่องสเต็กนั่น โอ้ย อย่ามาเว้ากับยายโสจ้ะ เว้ากะบุญบาปเถาะ บ่ให้กินจักเทื่อก็ได้จ้ะ อาหารฝรั่งนี่เนาะ มักไผมักมันคือว่าล่ะเนาะจ้ะเนาะ ก็รอหม้อเดือดจักหน่อยเนาะจ้ะ รอหม้อเดือดก่อนจั่งค่อยเอาเครื่องใส่อีกเนาะจ้ะเนาะ ทยอยใส่ทีละหน่อยเนาะจ้ะ จ้า พอหม้อเดือดจักหน่อยแล้วยายโสก็สิมาปรุงเนาะจ้ะเนาะ โสสิมาปรุงจ้ะ น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ นางเอกของเราคือน้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ ชูรสใส่เนาะจ้ะเนาะ ยายโส น้ำปลาจ้ะ เกลือนะยายโสใส่พร้อมแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใส่พร้อมช่วงตำบักพริกแล้ว จักหน่อยยายโสก็สิเอาผักใส่อีกเนาะจ้ะเนาะ ปิดไว้จักหน่อยจ้ะ จ้า ตอนนี้ยายโสก็หั่นผักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยายโสสิเอาใส่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นบักบวบฝรั่งเลยจ้ะ แล้วก็ฟักทองหรือว่าบักอือเนาะจ้ะเนาะ ผักก็เท่าที่มีเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มาเบิ่งกันเลยจ้า เฮาสิเอาบักอือใส่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ บักอือเพิ่นบ่ค่อยเปื่อยง่ายปานใดเนาะจ้ะ บักอือใส่แล้วก็พริกหน่วยใส่พร้อมเนาะจ้ะเนาะ เห็ดเผิ้งหวานนี่สิหอมเด้อจ้ะ เวลาเฮาแกงนี่หอม หอมหวาน หอมแบบว่าบอกบ่ถูกจ้ะ แต่ว่าฝรั่งเขาบ่นิยมกินกันเนาะจ้ะเนาะ เขาสิกินเห็ดเหลือง เห็ดมันปูไปจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าคนไทยเฮานี่มักจ้ะ สำหรับยายโสนี่มักจ้ะ จ้า พอแต่ใส่ผักใส่บักบวบใส่หยังหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายนี่ก็สิใส่ผักเนาะจ้ะ ผักชะอมหรือว่าผักขาเฮานี่ล่ะ หรือว่าผักอีหยังที่มันเปื่อยยากเฮาก็เอาใส่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แกงเห็ดผึ้งสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งหวานสวีเดนจ้ะ น่ากินบ่จ้า ฝาหม้อปิดไว้เนาะจ้ะเนาะ จ้า เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เปิดฝาหม้อได้เนาะจ้ะ เป็นจั่งใดจ้า แกงเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานสวีเดน หอมห่วยๆ เลยจ้ะ น่ากินบ่จ้า จ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ ยายโสนึ่งข้าวก่ำไว้เนาะ นึ่งข้าวก่ำไว้กล่องหนึ่งจ้ะ มาเด้อจ้า ไผสิมากินนำยายโส นึ่งข้าวก่ำกับแกงเห็ดผึ้งหวานจ้ะ เอาละจ้า คลิปนี้ยายโสก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ มาแกงเห็ดให้เบิ่งจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ได้จ้ะเด้อ พอยายโสมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า